พี่ระดับแบบนี้แล้ว
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้เราจะมารีวิวสกุชี่ล็อตสองกันนะคะ เป็นแบบรับมาขายนะไม่ใช่ homemade นะคะ อย่างแรกนะคะ ชิ้นละ ยี่สิบห้า บาทมีหนึ่งชิ้นนะคะ คือไข่ นั่นเอง นุ่ม slow นะคะ magnet หาย magnet หาย ตอนแรกก็ขาย สามสิบนะเราขาย ยี่สิบห้า บาท นะคะ นุ่ม slow นิดหน่อยนะคะ อย่างต่อไปนะคะก็จะเป็น แพนด้านะคะ แพนด้าโบชมพูมีแค่หนึ่งเอ้ยมีสองชิ้นนะคะ มีอันนี้ด้วยนะ แล้วก็จะเป็นไหนแพนด้าแลบลิ้นล่ะ อยู่ไหนแพนด้าแลบลิ้นอ่ะ
นั่น และ
แล้วก็แพนด้าแลบลิ้นนะคะ ก็จะอยู่นี่
นี่ อ่ะให้พี่เรา
นี่นะคะ นุ่ม slow นะ หายากที่สุดในบรรดาแพนด้า
เราจะเก็บละ
นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นอุนจินะคะ ก็จะมีชิ้นนี้นะ แข็งนิดนึงนะคะ แต่ว่าสีเหลืองอันนี้นิ่มนะ นิ่มกว่าอันที่อยู่ในแพ็กเกจนะคะ แล้วก็มีสีเขียว เขียวแบบนิ่มมาก น้องเราเป็นคนเลือกมานะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นโดนัทคิตตี้ นุ่ม slow ทุกชิ้นเลยนะคะ โดนัทคิตตี้นี่สีฟ้า
อืม นุ่มนุ่มนุ่ม ออกมาถ้าเกิดจับออกมานิ่มอันนี้ก็ ตัวอย่าง
อันนี้ก็ขายนะคะ แต่แพ็กเกจหายนะ ถ้าใครจะซื้อเดี๋ยวเราใส่แพ็กเกจให้ใหม่นะ โดนัทคิตตี้ชิ้นละยี่สิบเหมือนกันค่ะ ทั้งหมดนี้ยี่สิบนะ ยกเว้นไข่ อันนี้ยี่สิบนะ อันนี้แพ็กเกจหายสีฟ้า
ไข่ไข่ยี่สิบมีเหรอ
เอ้ย ไข่ยี่สิบนะคะ เพราะว่า magnet หลุด อันนี้นะ โดนัทคิตตี้มีสองชิ้นนะคะ อีกอันหนึ่งมา อีกอันหนึ่ง อีกอันนึงก็เป็นอันนี้นะ
ชิมดูละ
อีกอันนึงก็เป็นแบบนี้นะคะ โดนัทคิตตี้มีสองชิ้น เป็นสีฟ้านะสองชิ้น แล้วก็สี ช็อกโกแลตมีหนึ่งชิ้น แล้วก็สีเขียวมีหนึ่งชิ้นค่ะ คือเราไม่ค่อยเห็นร้านไหนขายแบบโดนัทคิตตี้นุ่ม slow นะ เห็นแบบมันนิ่มอย่างเดียวบางร้านก็แข็งนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น เค้กโรคิตตี้ อันนี้ก็นุ่มๆ slow นะ อันนี้ แพ็กเกจมันจะขาดทุกชิ้นเลยนะคะ เพราะว่า มันดึงอะนะ เดี๋ยวเราจะเอาแพ็กเกจออกทุกชิ้นเลยนะ เราก็จะใส่แพ็กเกจให้ใหม่นะคะ อย่างที่เห็นนะ อันไหนมีแพ็กเกจก็จะแกะออกมานะ ถ้าใครซื้อเยอะก็มีของแถมเยอะนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีของแถมนะ พวกแพนด้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีแค่สามชิ้นเองนะคะ แล้วก็เค้กโลคิตตี้ก็มีแค่ชิ้นเดียวนะ มี magnet ติดตู้เย็นนะคะ นุ่มๆ slow นิดๆนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น bun อันนี้ bun สีเหลืองนะ มี bun สีเหลืองนะคะ หน้านี้ นุ่ม slow นุ่มมากอะ นุ่ม slow นะคะหน้านี้ แล้วก็จะเป็นหน้านี้นะคะ มีแค่สองชิ้นนะ มีสองสี มีสองหน้าด้วย นะคะ แล้วก็จะเป็นเต้าหู้มีสามชิ้นค่ะ เต้าหู้มีสามชิ้นนะ มีหน้านี้ อันนี้เราไม่ได้บีบเยอะนะ คือพอดีเพิ่งกลับบ้านมา แล้วก็รีวิวเลยนะคะ ยังไม่ได้บีบเลยสักชิ้น นี่นะหน้านี้ หน้าหลับตา เห็นตัวผู้หญิงนะ ตัวนี้ไม่มี magnet นะคะ นุ่มๆนะ ไม่ slow ต่อไปนะคะก็จะเป็น สีขนมปังอันปักจู ปักจู นะคะ อันนี้ก็ยี่สิบบาทเหมือนกัน แล้วก็จะเป็นตัวนี้นะคะ สีเขียวไม่มีหน้ามี magnet นะ แล้วก็ไม่มีพวงกุญแจ มีซอสราดด้วยนะ อันนี้ก็จะนุ่มๆนะคะ แข็งๆนิดหน่อย ราคา ยี่สิบบาทเหมือนกันนะคะ ยี่สิบทุกชิ้นนะ นี่ ไข่อันนี้ก็ยี่สิบนะคะ นี่นะยี่สิบทุกชิ้นนะคะ บีไม่กี่ชิ้นเองนะ มีแค่เอ่อกี่ชิ้นวะ เดี๋ยวขอดูก่อนนะ คือ magnet มันติดกันไปทั่วเลยเนี่ย โอ้ช่างมันเถอะค่ะ มีหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบ สอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก มีแค่สิบหกชิ้นนะคะ ก็ มีแค่สิบหกชิ้นก็มารีบๆซื้อกันหน่อยนะคะ เอ้ยสิบเจ็ดชิ้นนะคะ สิบเจ็ดไม่ใช่สิบหกนะ แนะนำเป็นบันนะคะ แล้วก็เป็น อันนี้นะคะ สินค้าแนะนำแล้วก็แพนด้านะ เพราะว่ามัน นุ่มสโลว์นะคะ บางชิ้นก็หายากด้วยนะ ก็มาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปตั้งหน้าร้านแล้วนะคะ ก็ถ้าใครอยู่ เอ่อจอหอนะคะ จังหวัดนครราชสีมาก็มากันได้นะคะ ถ้าสนใจ แอด ไอ ดี ไลน์มาเลยที่ ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ หก แปด สาม หก แปด แปด นะคะ ทวนนะคะ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ หก แปด สาม หก แปด แปด นะ โอเคก็สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย ถ้าอยากให้เอ่อ อยากให้แบบมีสกุชี่คอลเลกชันมาขายบ้างนะคะ เดี๋ยวโบนัสจะทำมาเรื่อยๆนะ บางทีก็จะมีแบบพวกแบบนี้มานะคะ โอเคก็สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ จุ๊บ